วัตถุดิบเราที่เราใช้เนี่ยเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ต้องเป็นข้าวเหนียว
จริงๆใช้ข้าวเจ้าก็ได้แต่ว่าสาโทดั้งเดิมเนี่ยเขาใช้ข้าวเหนียวแล้วมันก็ข้าวเหนียวมันน้ำตาลเยอะกว่ามันก็ได้แอลกอฮอล์สูงกว่าแล้วก็มีความหวานมีความอะไรอย่างนี้อยู่เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากเชียงรายครับของคนไทยมา
อ๋อนี่คือหมักแล้วมันเป็นแบบนี้ โหข้าวเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ เยอะครับใส่ทีนี้
โหกลิ่นแรงเลย
นี่
กินกินได้ไหมครับตอนนี้
อ่ากินได้ครับไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
ท้องเสียไหมครับ
ไม่ไม่มันไม่ต้องเขาเรียกอะไรต้องจริงๆต้องไม่ต้องไม่นั่นต้องไม่ลงไปกวนมันเดี๋ยวมันมันเปื้อนพอกรองเสร็จหมักเสร็จเราก็มาลงถังถังบ่มอย่างเงี้ยครับเป็นถังพวกนี้อันนี้เป็นถัง
ไม่กินเองอะ โอ
ถังบ่มอันนี้นี่ถังอันนี้ถังเยอรมันก็มาบ่มอยู่ถ้าเกิดเราจะต้องการเป็นตัวที่ทำให้ให้ซ่านะครับเรามาหมักถังถังนี้ถ้าเราต้องการให้ได้
้
character ของโอ๊กแล้วก็มาลงถังไม้แทน
อ๋อ
ก็สาโทมาหมักอย่างนี้ก็คือถังก็เป็นถังไม้
ถังนี้อันนึงมันทำได้สักกี่ขวดอะครับ
ถังนี้ประมาณสองร้อย สองร้อยลิตรสองร้อยกว่าลิตรก็หกร้อยขวด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาบุกโรงงานครับ แต่ไม่ใช่โรงงานอาหารทั่วไปนะ เป็นโรงงานบ่มสาโท น่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เรียกว่าถูกกฎหมาย นี่ชื่อว่าโรงบ่มเทพนมครับ วันนี้เราต้องยอมรับว่าสุราไทยที่เป็นสุราชุมชนหรือว่าคราฟต์เบียร์วันนี้กฎหมายผ่านเรียบร้อยแล้วนะเรื่องการผลิตแล้วต้องบอกว่าผู้บริโภคเองก็เริ่มเปิดใจกับการดื่มสุราชุมชนมากยิ่งขึ้นแต่ต้องต้องบอกไว้ก่อนเลยนะในคลิปนี้เราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนดื่มแอลกอฮอล์แต่ถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วเราลองมาเรียนรู้ถึงที่มากันเราลองมาเปิดใจให้กับสุราพื้นบ้านกันไม่งั้นในประเทศเราก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้นวันนี้ผมเลยอยากจะพามาคุยกับพี่อ๊อฟที่เป็นเจ้าของโรงบ่มเทพนมผมเชื่อว่าในวงการเนี่ยเขาคงรู้จักพี่อ๊อฟเป็นอย่างดีจากที่ผมได้คุยเบื้องต้นเรียกว่าแกเป็นคนบ้าคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำที่ต่อสู้กับเรื่องนี้แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมายและได้มาตรฐานระดับโลกฉะนั้นวันนี้ต่อให้ใครไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ต่อให้ไม่ได้สนใจอยากทำธุรกิจนี้แต่ผมว่าไม่มีโอกาสที่เราจะมาบุกโรงงานกันแบบนี้ฉะนั้นคลิปนี้ผมว่าฟังไว้สนุกๆแล้วกันเพื่อเป็นความรู้ครับ ก่อนที่พี่อ๊อฟจะมาทำโรงบ่มเทพนมอ่ะพี่เป็นใครมาจากไหนอะครับ
ครับ ก็ทำเป็น software developer ครับพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ มาก่อนทำตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ทำถึงปี สองพันสิบห้า ทำอยู่ สิบสาม ปี
เฮ้ยถ้าสองพันสิบสองเขาเรียกว่าเป็นยุคสตาร์ทอัพยุคแรกเลยดิ
ใช่ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าสตาร์ทอัพเลย
แต่พี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรสาย tech เลยป่ะ
ใช่ใช่ก็จบมาทางนี้โดยเฉพาะจบวิศวะคอมพิวเตอร์มาครับก็
ซึ่งตอนนั้นพี่ก็เปิดบริษัทของตัวเองเลยครับ
นะฮะ ใช่ครับทำบริษัทซอฟต์แวร์ตั้งแต่ตั้งแต่แรกก็จบจบมาครับชวนเพื่อนเปิดสองสามคนทำบริษัทซอฟต์แวร์มา
อ้าวแล้วจบวิศวะคอมพิวเตอร์ไปไงมาไงมาทำธุรกิจพวกนี้ครับ
ก็ เป็นสายวิศวะนะก็เป็นคนชอบดื่มอยู่แล้วก็ดื่มมาตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย
เดี๋ยวสายวิศวะเป็นคนชอบดื่มมันดูไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
<laughs> ก็ก็ดื่มอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนสมัยอะไรมาเนี่ยครับแต่ว่าก็ทำซอฟต์แวร์ทำอะไรไปก็มีโอกาสได้ชิมเครื่องดื่มหลากหลายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็ชอบทางสายพวกนี้แล้วเราก็เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นซอฟต์แวร์ก็เหมือนเป็น maker อยู่แล้วก็เลยเลยอยากลองทำอะไรพวกนี้ดูทำเป็นงานอดิเรกทำเป็น hobby ก็เหมือนหา hobby ทำอะไรเฉยก็เลยอยากลองทำเบียร์ทำอะไรเงี้ย
แล้วพอตัดสินใจว่าไม่ไปต่อกับธุรกิจ Developer แล้วพี่ไปเริ่มทำอะไรต่อ
ก็ตอนแรกปีปิดบริษัทไปปี สองพันสิบห้า ตอนแรกกะว่าจะพักสักปีแต่ว่าก่อนจะปิดบริษัทได้ศึกษาเรื่องทำเบียร์ตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสี่ นะปิดบริษัทปี สองพันสิบห้า คือได้กินคราฟต์เบียร์ก่อนแล้วไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยได้ลองชิมคราฟต์เบียร์จริงๆในไทยก็มีมีคนนำเข้ามาเยอะแต่พอไปต่างประเทศ
แต่แต่น้อยป่ะ
ใช่ใช่ใช่พอไปชิมแล้วมันมันอร่อยมันเขาเรียกอะไรมันมีความแตกต่างอะจริงๆด้วยกันว่ามันไม่เหมือนที่เราเคยทานก็เลยสนใจแล้วเราที่บอกก็คือเป็นสาย
ณวันนั้น
maker อยู่แล้วสายชอบทำก็เลยอยากลองทำเองดู
เอ้าก็ดูจะเริ่มทำคราฟต์เบียร์แล้วไปไงมาไงมันกลายเป็นสาโทอะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆทำคราฟต์เบียร์ตอนที่บอกว่าเป็นเป็นเป็น hobby เนอะเราทำเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะเป็นธุรกิจแต่ว่าพอที่บอกว่าบริษัทก็หยุดพอดีแล้วกะว่าอ่ะอยากจะพักไม่สุดท้ายไม่ได้พักก็ลองทำทำเบียร์ทำไปเรื่อยๆก็คิดว่าเออมันน่าจะพอเป็นธุรกิจได้ดูแล้วมันมันก็มีมันทำออกมารสชาติมันก็ใช้ได้อย่างนี้คราฟต์เบียร์พอทำมาทำธุรกิจเนี่ยก็จะเห็นว่ากฎหมายหลายๆอย่างอ่ะมัน
อาชีพ อืม
คือเราพอเริ่มทำอ่ะเราก็เริ่มศึกษาเรื่องกฎหมายว่าทำยังไงมันทำได้บ้างปรากฏว่าเออมันทำไม่ได้มันไม่สามารถจะขออนุญาตเปิดโรงได้ง่ายๆเท่าไหร่คือถ้าจะทำได้คือต้องเป็นทำโรงขนาดใหญ่สมัยก่อนในกฎหมายคือต้องทำลงทุนสิบล้านบาทถ้าทำสิบล้านลิตรต่อปีขึ้นไป
อืม ครับ สิบล้านลิตรต่อปีนี่มันขายกันยังไงวะ
ใช่ ก็คือต้องแบบมีเครื่องจักรขนาดแบบสิบล้านลิตรอย่างเงี้ยมันก็คือใหญ่มากลงทุนอย่างน้อยๆก็เจ็ดสิบแปดสิบล้านถึงเป็นร้อยล้านนะเข้าจริงแล้วต้องทำนู่นทำนี่ทำ อี ไอ เอ ทำอะไรเยอะแยะมากคือมันทำไม่ได้ก็เราพยายามหาวิธีว่าจะทำยังไงให้มันเราสามารถทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละทำเบียร์นี่แหละที่มันแพ็กเกจได้โดยไม่ต้องไปทำสิบล้านลิตรไหมมีสองหนทางที่มันทำได้นะก็คือทำ
อืม
brewpub ทำ brewpub ก็เปิดโรงเบียร์
เหมือนทำเป็นธุรกิจร้านแทน
หน้าร้านแล้วก็มีต้มเบียร์ตรงนั้นก็เป็นหนึ่งอันทำได้กับอีกอย่างหนึ่งคือไปทำเครื่องดื่มชนิดอื่นอะไรก็ได้ตามกฎหมายถ้าทำเครื่องดื่มชนิดอื่นที่ไม่ได้ใช้มอลต์กับ hop เนี่ยคือไม่ใช่เบียร์เนี่ยก็สามารถจะแพ็กเกจได้เราก็เลยเราก็เลยทำทั้งสองอย่างคือเราทำตัวโรงเบียร์เหมือนกันทำโรงเบียร์อันนี้ทำกับพี่ชิดหุ้นกับพี่ชิดทำกันทำโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์อันนี้ก็เป็น brewpub แต่ว่า brewpub ก็แพ็กเกจไม่ได้ครับก็คือเอาลงขวดลงกระป๋องไม่ได้ขายตรงที่ผลิตอย่างเดียวเป็นร้านอาหาร
เป็นแก้วอย่างเดียว
ใช่ครับเป็นเบียร์สดอย่างเดียวก็เราก็ไปดูมีโอกาสไปที่งานเบียร์โทเปียที่ฮ่องกงคือผมไปไปเป็นคนชอบดูโรงดูอะไรอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่มาทำก็คือไปดูโรงคนอื่นนี่แหละจนจนอยากทำ
เพราะเราเป็นสาย maker เราเลยอยากรู้ที่มาที่ไปของทุกๆอย่างถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็อยากดูเขาทำยังไงอะไรเงี้ยจริงๆอะก่อนหน้านั้นอะไปดูโรงวิสกี้ที่สกอตเฮ้ยน่าสนใจแต่ว่าหมักสิบห้าปี
อ่า
<laughs> เขาก็นานไปหน่อยกว่าจะได้กิน
กว่าจะได้ตังค์ก้อนแรกแสดงว่าสาโทเทพนมเนี่ยไม่ได้เกิดจากความตั้งใจตั้งแต่แรกแต่เกิดจากการเลือกทางที่สามารถทำได้
ใช่ใช่ครับก็คือมีโอกาสไปดูโรงคนนู้นคนนี้เยอะก็รู้สึกว่าตัว สาโทของไทยอ่ะกับสาเกญี่ปุ่นอ่ะมันใกล้เคียงกันมากทำไมเราจะแบบ
สาโท
ทำไม่ได้
เราคงเคยได้ยินคำว่าสาโทแต่ว่าคนแบบผมที่ไม่มีความรู้ครับอยากถามว่าสาโทกับเหล้าขาวมันเหมือนกันหรือต่างกันนะครับ
ต่างกันสาโทก็คือเหล้าที่ทำจากข้าวไม่กลั่นเอาเอาเอาข้าวนะเอามาหมักให้ได้แอลกอฮอล์เรียกสาโทส่วนเหล้าขาวเหล้าขาวเนี่ยคือเหล้ากลั่นจะกลั่นจากอะไรก็แล้วแต่กลั่นจากอ้อยก็ได้กลั่นจากน้ำตาลโตนดก็ได้หรือกลั่นจากสาโทก็ได้
ฉะนั้นสรุปง่ายๆสาโทคือไม่กลั่น
ไม่กลั่นแล้วใช้ข้าวต้องใช้ข้าว
แต่ เหล้าขาวคือกลั่น
กลั่นแต่วัตถุดิบเป็นอะไรก็ได้
แต่พอสาโทใช้ข้าวอ้าวสบายเลยทีนี้ประเทศไทย
ใช่
ชาวนา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่กลายเป็นโรงบ่มสาโทเทพนมที่นี่
ครับ
ก่อนที่เราจะพาไปดูโรงบ่มที่อยู่ข้างๆเราตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ก่อนว่ากระบวนการทำสาโทจริงๆมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
จริงๆก็อย่างที่บอกว่าสาโทก็คือเอาข้าวมาหมักให้เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ดื่มได้ step แรกนะครับก็คือก็เหมือนเราทำหุงข้าวทั่วไปเนอะวัตถุดิบเราที่เราใช้เนี่ยเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ต้องเป็นข้าวเหนียว
จริงๆใช้ข้าวเจ้าก็ได้แต่ว่าสาโทดั้งเดิมเนี่ยเขาใช้ข้าวเหนียวแล้วมันก็ข้าวเหนียวมันน้ำตาลเยอะกว่ามันก็ได้แอลกอฮอล์สูงกว่าแล้วก็มีความหวานมีความอะไรอย่างนี้อยู่เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูจากเชียงรายครับ
อ๋อ
เอามาเพราะมันเป็นเป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวเปียกลำไยอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นข้าวเหนียวที่ไว้ทำของหวานเป็นข้าวเหนียวมูนมีความหอมมีความหวานเราเลือกใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเอามาซาวครับก็ซาวคือล้างผงล้างแป้งอะไรให้หมดเหมือนซาวข้าวธรรมดาแล้วก็เรามาแช่ก่อนก่อนนึ่งไว้เนี่ยหกชั่วโมงให้มันดูดน้ำเข้าไปเต็มที่ข้าวเหนียวเนี่ยเราใช้ได้ทั้งข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่าก็ได้ข้าวเหนียวเก่าก็จะมีกลิ่นแบบนึงข้าวเหนียวใหม่ก็จะมีความหอมกว่าอะไรกว่าแช่หกชั่วโมงเสร็จครับเราเอามานึ่งนึ่งด้วยเนี่ยเราของเราเนี่ยนึ่งแบบดั้งเดิมนะคือใช้เป็นเป็นหวดเลยเป็นหม้อต้มอย่างเงี้ยเหมือนที่เขานึ่งทั่วๆไปใช้หวดตัวหวดไม้ไผ่นึ่งทีละประมาณห้ากิโลก็นึ่งประมาณสิบห้าทีครับก็คือนึ่งสุกดีให้ข้าวสุกทั้งหมดจังหวะนี้ก็คือเสร็จแล้วเราก็มาผึ่งให้เย็นแผ่ไปบนโต๊ะเอาข้าวเหนียวมาเกลี่ยทีละห้ากิโลห้ากิโลเนี่ยพอผึ่งให้เย็นเสร็จแล้วเอามาคลุกตัวเชื้อครับเชื้อจุลินทรีย์เป็นตัวราสำหรับเพื่อจะย่อยเปลี่ยนข้าวเหนียวเนี่ยให้มันเป็นน้ำตาลเพราะการจะหมักให้ได้แอลกอฮอล์ต้องใช้น้ำตาลในการหมักเนอะก็คือเอาเอามาคลุกเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ในในถังเนี่ยสองสามวันครับอันนี้ของเทพนมเนี่ยคือจะเป็นตัวเชื้อจากเอาจากจากลูกแป้งลูกแป้งคือเป็นเชื้อลูกที่ปั้นจากข้าวมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่แต่ของเทพนมเนี่ยเราแยกไม่ได้ใช้ลูกแป้งเราไปเอาเชื้อจากลูกแป้งมาแยกออกมาเป็นตัวเดียวออกมาเป็นเขาเรียกเป็นเชื้อบริสุทธิ์ออกมาครับทำในแลบออกมามีแลบ
ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม ครับ ก็จะควบคุมมาตรฐานได้ง่ายกว่า
ใช่จะทำให้มาตรฐานแต่ละแบทช์มันเหมือนกันผมมาตรฐาน
เพราะผมเคยได้ยินว่าเวลาที่ชาวบ้านทั่วไปทำไอ้ลูกแป้งตัวนี้แหละที่จะส่งผลให้มันดีหรือไม่ดี
ใช่
โอเคหลังจากหมักไว้แล้ว
เราเอามาคลุกแล้วปุ๊บครับอันเนี้ยสิ่งที่ได้ออกมาก็คือข้าวหมาก
ครับ
ข้าวหมากก็คือเป็นข้าวหวานๆที่มีน้ำหวานๆออกมาก็จะอยู่ตรงท้ายถังเลยนะตอนนี้คือยังไม่มีเราไม่ได้ใส่น้ำนะที่บอกดูมานี่คือเราข้าวเหนียวมาคลุกกับลาทิ้งไว้เนี่ย น้ำหวานมันจะออกมาเองเป็นไซรัปเลยหวานเจี๊ยบเลยตอนนี้คือ ยีสต์ยังทำงานไม่ได้ครับเพราะว่ามันหวานเกินเราจะมาเติมน้ำถ้าอันนี้เขาเรียกผ่าน้ำนะภาษาการทำสาโทการทำเหล้าเนี่ยเรียกผ่าน้ำคือเติมน้ำเข้าไปปุ๊บเราก็เติมยีสต์ไปด้วยก็หมักต่ออีกประมาณสามสิบวันในนี้ก็ยังมีข้าวอยู่นะครับหมักพร้อมกับตัวข้าวไปเลย สามสิบวันเสร็จแล้วเราข้าวออกครับกรองข้าวออกแล้วก็ บ่มต่ออีก สามถึงหก เดือนแล้วแต่ตัวแล้วก็ที่เหลือก็บรรจุขวดได้ละก็ตกตะกอนให้มันใสแต่ว่าถ้าอันไหนที่เป็นลงบาเรลลงถังไม้โอ๊กก็คือขั้นตอนนี้คือไปบ่มในถังไม้โอ๊กแทน
ซึ่งจะเพิ่มกลิ่น
เพิ่มกลิ่นโอ๊กเพิ่มความซับซ้อนขึ้นมาครับมีกลิ่นวานิลากลิ่นโอ๊กขึ้นมา
มันก็เหมือนเวลาเราเป็นโรงบ่มไวน์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ลักษณะเดียวกันนะ
จริงๆกระบวนการมันดูไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยากครับบุญงานบวชอยู่แล้ว
แต่ถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายแล้วมีมาตรฐานไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับยิ่งยิ่งคือเรื่องมาตรฐานแต่ละขนาดให้มันคงที่ได้ตลอดเนี่ยก็จะถือว่าต้องควบคุมเยอะขั้นตอนเยอะครับเป็นงานเขาเรียกอะไรทำเพื่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด
อ่ะเห็นกระบวนการผลิตสาโทไปแล้ว เริ่มอยากเห็นไอ้โรงบ่มแล้วว่ามันเป็นยังไงครับ เริ่มที่ไหนกันดีครับพี่
ก็เดี๋ยวให้ดูพวกตัววัตถุดิบก่อนแล้วกันครับ
อ่า
อย่างที่บอกครับตัวอันนี้เป็นตัวข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะที่เราใช้ก็เป็นข้าวเหนียวปกติ ก็เอามาหุงครับซึ่งตัวที่ใช้นึ่งเนี่ยคืออย่างที่บอกครับเป็นเป็นหวดตัวนี้ก็คือเราทำเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มานึ่งในหวดตัวนี้ธรรมดาเอาผ้าขาวบางใส่ต้มน้ำถ้าใช่ครับทำปกติเลย
ก็เหมือนตอนเรานึ่งข้าวเหนียวปกติเลย อ๋อ
หรือจะใช้ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวหอมมะลิก็ทำได้ข้าวสังหยดก็ทำได้นี่ข้าวสังหยดจากพัทลุง อันนี้ข้าวลืมผัวจากสกลนคร
เราต้องเป็นข้าวที่เป็นต้นทางเลยไหมหรือแบบพวกที่เขาตัดแต่ง จี เอ็ม โอ แล้ว
ส่วนใหญ่ก็คือเอาแบบไม่ไม่ตัดแต่งครับแต่บางทีมันก็ไม่บางสายพันธุ์มันก็เลือกไม่ได้แต่ข้อส่วนใหญ่ก็มาจากของกรมการข้าวอยู่แล้วสายพันธุ์
ไม่โอเค โอเค
เราก็เลือกซื้อจากผู้ผลิตครับชาวนาเลย เราพยายามเดี๋ยวนี้มันคอนเน็กง่ายนะพยายามไปหาตามเพจตามอะไรถามเขาดูเขาปลูกเองหรือเปล่าออร์แกนิกหรือเปล่าเราก็เลือกคุยกับเขาโดยตรง
อ๋อ อ๋อ
เราเพราะเราไม่ได้ไม่ได้ใช้ทีละเยอะมากเราก็สั่งมาเป็นล็อตเป็นล็อตแล้วพอเขามีข้าวใหม่ข้าวอะไรมาเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้ไม่ต้องเก็บไว้นานครับเพราะเครื่องดื่มพวกนี้วัตถุดิบมันมีผลเยอะ
ครับ
กลิ่นรสชาติมันมาจากตัวข้าวเท่านั้นแหละครับ
ต่อให้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู แต่ถ้ามันคนละผู้ผลิตมันก็รสชาติเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนครับอายุการเก็บอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดนะ
แสดงว่าเราแทบจะต้องล็อกกับทางผู้ผลิตโดยตรงเลย
มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นก็คือเราสามารถเขาเรียกอะไรใช้หลายๆเจ้าได้แต่จริงๆเราก็ใช้อยู่ไม่กี่เจ้านะแต่ว่า
อืม
รสชาติการหมักมันก็มีผลตัวลาที่เราใช้อย่างตัวนี้เป็นตัวลาที่เราแยกออกมาเนี่ย
อ๋อ นี่คือหน้าตาลา
ครับก็คือเป็นเพลทเลยเราทำในแลบออกมาเนี่ยมีนักวิทย์อยู่สองคนก็ทำตัวเชื้อพวกนี้เอง
หมายถึงว่าจะทำโรงบ่มแบบนี้ต้องมีนักวิทย์อยู่เลย
ครับก็มีอยู่เลยถ้ามีก็จะดีกว่าหรือไม่ก็ต้องโคกับทำมหาลัยให้มหาลัยช่วยก็บางที่ถ้าเกิดทำเขาก็ต้องให้มหาลัยช่วยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีบริษัทที่ทำพวกนี้โดยเฉพาะแต่ของไทยเนี่ยยังไม่มีบริษัทที่ทำพวกนี้
อ๋อ เราก็เลยต้องมีของเราเอง
ใช่ครับ
อ่ะ พอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อย
ครับ ครับพอได้เป็นนึ่งข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ไปคลุกแล้วก็ลงถังเดี๋ยวผมให้ดูตรงถังแล้วกันตรงถังหมัก
ได้ครับ
จริงๆถังหมักเรามีเรามีหลายหลายไซส์นะฮะคือถ้าเกิดเราทำทดลองเงี้ยเราใช้ถัง ถังเล็กหน่อยจริงๆก็คือ
อ๋อนี่คือทดลอง
ทดลองนี่คือจริงๆก็คือหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ทำสูตรใหม่
สี่สิบลิตรหม้อสตูธรรมดาก็คือใช้ทำสูตรใหม่อย่างนี้แต่ถ้าหมักจริงเนี่ยก็คือเป็นหม้อเอ่อเป็นถังสามร้อยลิตรจริงๆก็เป็นหม้อเหมือนต้มขาหมูนะแล้วก็มาดัดแปลงจริงๆเป็นหม้อ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับที่เขาทำขาหมูทำอะไรกันก็คือเรามาทำ
ระหว่างที่หมักเราเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับเขาจะมีค่า
พี่อ๊อบรู้ได้ไงว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรแบบไหนแบบนี้ครับ
ก็ดูจากสาเกจากอะไรอย่างเงี้ยมาครับดูจากหลายๆอย่างดูจากของคนไทยมา
อ๋อนี่คือหมักแล้วมันเป็นแบบนี้โหข้าวเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ เยอะครับใส่ทีนี้
โหกลิ่นแรงเลย
ครับ
เข้ามา
อ่าประมาณนี้ห้าสิบกิโลในถังนี้ห้าสิบหกสิบกิโล
เฮ้ยหอมเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
กินกินได้ไหมครับตอนนี้
อ่ากินได้ครับไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
ท้องเสียไหมครับ
ไม่ไม่มันไม่ต้องเขาเรียกอะไรต้องจริงๆต้องไม่ต้องไม่นั่นต้องไม่
ไม่กินเองอะ
ลงไปกวนมันเดี๋ยวมันมันเปื้อนแต่ว่าจริงๆต้องมีเขาเรียกอะไรก็จะเนี่ยครับก็คือหมักอยู่ตรงนี้สามสิบวัน
ซึ่งอันนี้เรามีสูตรมาตรฐานของเราแล้วฉะนั้นเรารู้ว่าจะต้องใช้ข้าวเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ใช่ก็คือปรับมาเรื่อยๆครับใช้เวลาตอนแรกเนี่ยที่ทำ อาร์ แอนด์ ดี อยู่ทำอยู่ทำอยู่สองปีก่อนจะออกผลิตภัณฑ์ตัวแรก อาร์ แอนด์ ดี อยู่สองปี
มั่วกันอยู่สองปีครับ
ใช่ครับทำออกมาช่วงแรกๆก็เปรี้ยวบ้างไม่อร่อยบ้างขมก็มีนะออกมาขมก็มีพอกรองเสร็จหมักเสร็จเราก็มาลงถังถังบ่มอย่างเงี้ยครับเป็นถังพวกนี้อันนี้เป็นถัง
โอ
ถังบ่มอันนี้นี่ถังอันนี้ถังเยอรมันก็มาบ่มอยู่ก็คือมามาให้มันได้อายุเก็บให้มันได้อายุนะ
้ มันมันต่างจากถังสแตนเลสทั่วไปยังไงอะครับ
ถังนี้มันเป็นเขาเรียก double jacket อะครับก็คือเอาน้ำเข้ามาหล่อได้ มัน
อ๋อหมายถึงว่าขอบขอบตรงนี้มันมีน้ำอยู่
คุมอุณหภูมิได้ เนี่ยนี่นี่นี่ครับตรงนี้ที่มันเป็นตุ่มๆเนี่ยเอาเอาท่อเข้าได้แล้วก็จะมีน้ำเข้าได้
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าถ้าเกิดเราจะต้องการเป็นตัวที่ทำให้ให้ซ่านะครับเรามาหมักถังถังนี้
แบบซ่ามันเหมือนคล้ายๆโซดาอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ก็เหมือนอ่าเรียกอะไรเหมือน soft drink มากกว่าครับแต่ว่ามีแอลกอฮอล์ครับก็อันนี้จะเป็นถังที่จริงๆไซส์เท่ากันเลยนะตัวนี้กับตัวนี้สองร้อยสี่สิบลิตรเท่ากันจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าเพราะว่ามันมีฉนวน
อ๋อ ครับ อ่า
อ่าฉนวนแล้วก็เป็นถังที่ทนแรงดันมันก็จะโค้งๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอันนี้ครับตัวท่อที่เห็นดำๆเนี่ยเป็นน้ำเย็นลบสี่องศาคุมอุณหภูมิให้มันทำทำซ่าเนี่ยเราทำที่อุณหภูมิศูนย์องศา
แต่อันนี้คือ room temp
ใช่กระดุมเทมแต่ว่าห้องนี้ก็ประมาณยี่สิบห้า ครับ
ก็แสดงว่าพี่ก็ต้องเปิดแอร์ตลอดหรือคุมอุณหภูมิตลอด
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าจะเป็นตัวถังบ่มเนี่ยก็คืออุณหภูมิตลอดเวลามีระบบควบคุมอยู่
หนึ่งหม้อนี่คือหนึ่งสูตร
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมพี่เห็นมีรหัสอยู่
ใช่คือเป็นเลขแบชครับว่าอะไรเงี้ยทำเมื่อไหร่นี่ครับเขาเก็บไว้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ตั้งแต่เดือนสิบสองแล้วนี่ก็เนี่ยสองเดือนแล้ว นี่ก็อยู่ในนี้สองเดือน
อ๋อก็ทำอย่างนี้ก็เป็นเดือนๆเลย
ใช่อยู่สองสามเดือนเลยเนี่ย
ถังนี้อันนึงมันทำได้สักกี่ขวดนะครับ
ถังนี้ประมาณสองร้อย สองร้อยลิตรสองร้อยกว่าลิตรก็หกร้อยขวดแล้วก็ถ้าเราต้องการให้ได้ character ของโอ๊กก็คือเราก็จะเอาแทนที่ลงถังเนี้ยเราก็หรือถังนู้นเราก็มาลงถังไม้แทน
อ๋อ
เอาสาโทมาหมักนี้ก็คือถังก็เป็นถังไม้เป็นถังไวน์เก่านะคือจากกรานมันเต้ที่เขาใหญ่เขาใช้เขานำเข้าจากฝรั่งเศสอยู่แล้วเราก็ซื้อต่อถังมือสองเข้ามาก็มาบ่มตรงนี้อีกประมาณปีหนึ่ง
ฝรั่งเศส อ๋อ
อันนี้จะนานหน่อย
ราคาก็จะสูงกว่าแบบนี้
สูงกว่าเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรที่เดียวในไทยที่มีเขาเป็นตัวแรกในไทยที่มีสาโทที่ลงไม้โอ๊ก
ไอ้ที่มันเป็นหัวจุกแบบนี้คืออะไรอะครับ
ก็ถ้าเกิดมีการหมักอยู่มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับเขาเรียก airlock ให้อากาศออกได้แต่ไม่ไม่ให้อากาศเข้าไป
ไม่ให้การเข้าไปกันระเบิดนี่เหรอครับ
จะดัน ใช่ครับการระเบิด
ซึ่งวิธีการแบบนี้ ชาวบ้านเขาไม่ทำแน่นอนบ่มตรงถังไม้โอ๊กเราไปเรียนรู้จากไหนอะครับ
ก็เป็นเทคนิคจากไวน์จากเบียร์ครับที่ทำอยู่แล้วศึกษาคราฟต์เบียร์มาเขาก็บ่มเบียร์กันในถังนี้ทำไวน์ก็ทำใช่จริงๆก็อย่างที่เล่าไปก็คือจริงๆเราอยากทำวิสกี้ช่วงแรกๆอ่ะอันนี้มันก็มีความคล้ายเพราะมีกลิ่นโอ๊กเราชอบวิสกี้เพราะมีกลิ่นโอ๊กขึ้นมาเอาสาโทมาบ่มเนี้ยก็มีกลิ่นโอ๊กออกมา
เราก็เลยอยากลองบ่มสาโท ครับ ซึ่งสมัยก่อนสาโทในประเทศไทยไม่มีกลิ่นโอ๊ก
ไม่มีครับไม่มี
เราเห็นไอ้เครื่องแบบนี้แล้วไอ้ไอ้เครื่องใหญ่ๆอย่างนี้คืออะไรครับ
อ่ะเหมือนกันครับแต่ว่าถังอันเนี้ยอันเนี้ยสองร้อย สองร้อยลิตรสองร้อยสี่สิบลิตรอันนี้ก็เป็นเป็นหกร้อยลิตรแทน
อ๋อ แสดงว่าพี่มีอยู่สิบกว่าถังมันสามารถทำได้สิบกว่าแบช
ใช่ใช่ครับข้างข้างหลังจะถังใหญ่ก็เหมือนกันพันข้างหลังพันสองร้อยลิตรมีอยู่หกถังเนี้ยกำลังจะมีถังถังแบบที่ไว้งั้นนะครับสั่งทำมาอันใหม่ไว้หมักสาโทเฉพาะอีกแปดถังวางตรงเนี้ย
แสดงว่ามันมี demand ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ตอนที่เราทำตอนแรกก็มีมีความกังวลอยู่นะจริงๆปีที่แล้วก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าปีเป็นปีที่แล้วเป็นปีที่เพิ่งเริ่มทำตลาดจริงๆจังๆว่ามันจะคนไทยจะ get ไหมในตลาดมันมีไหมแต่เท่าที่เราทำไปแล้วได้ผลตอบรับมาคิดว่ามันโตได้เราก็เลยเริ่มซะ
เพิ่งปีเดียวที่พี่ทำการตลาดแต่ทำไมเวลาเราไปคุยกับใครเขาจะพูดถึงสาโทเทพนมหมดเลย
อย่างแรกคือเราทำเขาเรียกอะไรโฆษณาไม่ได้นะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่เราทำเป็นอีเวนต์จัดงาน pairing ทำอะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่คุณภาพของด้วยครับพอเขาเห็นมีความแตกต่างมีรสชาติที่มันเป็นมาตรฐานเป็นอะไรเงี้ยเขาก็พูดต่อกันอะไรอย่างงี้กัน
สิ่งที่ผมเริ่มเห็นคือเริ่มมีร้านอาหารประเภท home cooking หรือ fine dine ที่เน้นอาหารไทยอ่ะ
ครับ
เขาเริ่ม pairing กับสุราชุมชนมากขึ้น
ใช่ใช่เลยครับคืออันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันมี demand ด้วยแล้วเราคิดว่าเราก็อยากทำอย่างนั้นเราไปกินซูชิไปกินโอมากาเสะอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอาสาเกมา
เออ
pairing มีอะไร pairing ของไทยไม่มีครับสาโทส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะหวานกินเปล่าๆกินได้กินอะไรได้แต่ว่าพอมากินกับอาหารมันมันมันเลี่ยนมันกินได้แก้วเดียวมันก็มันตัดกับอาหารเกินไปคือมันไม่ได้ไม่ได้มาเสริมอาหารมันไม่ได้ช่วยล้างปากแล้วก็ทำให้มันหวานน้อยมีความเปรี้ยวเล็กน้อยมีอะไรที่มันกินกับอาหารได้ดีขึ้น
ไม่ได้ละ อืม การที่พี่อ๊อฟทำแอปในมือถือซึ่งต้องเรียนรู้ความต้องการของลูกค้ามันเลยทำให้ตอนเรามาทำสาโทเราไม่ได้ทำตามความชอบของเราอย่างเดียวแต่เราทำตามความต้องการของตลาดด้วยช่วยได้ใช่ไหม
จริงๆต้องบอกตอนทำมันรสชาติแรกๆอะตามความต้องการของตัวเองชอบสาเกมาแบบไหนก็อยากทำต้องการแต่พอทำไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยก็ต้องก็ต้องปรับตามลูกค้าแหละว่าเขาอยากได้ตัวไหนแล้วก็ต้องออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มันเซิร์ฟกับตัวตัวตลาดได้ว่าเออเขาอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ตัวที่เราชอบของเราไว้กินเองก็อาจจะทำไม่เยอะแล้วอะไรอย่างงี้ต้องทำตัวที่ตลาดเขาต้องการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับกฎหมายมันเป็นยังไงเราก็ไม่ได้งอมืองอเท้านะพูดจริงคือเราอะไรที่มันทำได้ก่อนแล้วก็ทำเพื่อจะเข้าไปในระบบเพื่อจะไปรู้ว่าเออการเสียภาษีมันเป็นยังไงการตั้งโรงเป็นยังไงเพื่อจะได้มีโน้ตฮาวก่อนไม่งั้นรอเขาบอกให้เปิดโรงเบียร์ได้ตอนห้าปีมีกฎหมายที่ทำได้ตอนนั้นอาจจะต้องมาเริ่มใหม่ในต้นนี้เราคืออะไรที่เราทำเป็นธุรกิจได้แล้วก็
เราเราอาจจะไม่ใช่คนแรกๆในตลาดละ
ใช่ครับแล้วก็เราอยากจะ นั่นแหละเราอยากจะเรียนรู้เข้าเข้าไปก่อนอยากจะได้รู้ว่าทำยังไงก็ช่วงแรกที่เปิดเนี่ยเราไปที่บอกไปฮ่องกงไปงานเบียร์โทเปียเนี่ยไปเจอเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่เรียกว่า mead ครับก็คือเป็นน้ำผึ้งหมัก
อืม
mead M E A D mead เป็นพวกเครื่องดื่มไวกิ้งจริงๆเป็นเครื่องดื่มชนิดแรกแอลกอฮอล์ชนิดแรกของโลกเพราะแค่เอาน้ำผึ้ง
อ่า
ไปแช่น้ำทิ้งไว้มันก็กลายเป็น mead แล้วเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ไวกิ้งดื่มกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ขนาดตัว
อ๋อ
mead เอามาขายในงานคราฟต์เบียร์ไปชิมก็รู้สึกว่าเออมันมีรสชาติที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเออน้ำผึ้งไทยมันก็มาทำได้แล้วก็เราก็สามารถเปิดโรงได้ในว่าอันเนี้ยเราลงขวดลงถังได้เลยโดยไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องเป็นเบียร์ก็ได้แล้วมันก็มันก็มีความคล้ายกันมีเครื่องดื่มที่เป็นคราฟต์เหมือนกันก็รู้สึกว่าเออก็เลยลองทำแบบนี้ดูก่อนก็ทำไปจดเป็นโรงทำ
อืม
mead มา ประมาณปีสองพันสิบเจ็ด
มันมีตลาดรองรับเหรอครับเพราะแค่พี่พูดว่ามีดผมเชื่อว่าคนในออนไลน์ก็งงมีดคืออะไรวะ
<laughs> ก็มีตลาดแต่ว่าเล็กกว่าคราฟต์เบียร์เยอะครับ
โอเค
ก็มีเราก็เป็นคน แรกๆในไทยที่ทำขายจริงๆเป็นคนแรกแหละที่ทำตัวนี้ออกมาขายเมื่อทักที่บอก สี่ห้า ปีที่แล้ว
อืมอ่ะกลับมาต่อพอเราหมักตรงนี้ตามเวลาที่เราต้องการแล้วไม่ว่าจะเป็นถังแบบ
ครับ
room temp แบบนี้หรือแบบนี้เราไปไงต่อครับ
ครับ ไม่ว่าจะอันไหนเสร็จแล้วสุดท้ายต้องกลับไปถังนี้อยู่ดีถึงไม่ทำไม่ซ่านะไปตกตะกอนให้เหลือศูนย์องศา
ขั้นตอนไหนที่เราเอาข้าวออกอะครับ
ก็พอบ่มเสร็จในในถังนั้นนะครับเรากองเลยเอาเอาผ้าขาวบางกอง
อ๋อไอ้ถัง room temp นั่นน่ะ
อ่าถังตั้งแต่ตรงนี้แหละครับตั้งแต่ถังเนี้ยพอเราเราหมักเสร็จเนี่ยเราเอาข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า แต่ที่พี่บอกพี่จะมีเทน้ำเข้าไปกับยีสต์
มา อันนี้คือเทแล้วครับ
อ๋อนี่คือเทแล้ว
ครับ
ถ้าเราเอาข้าวออกจะมีแต่น้ำอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าในข้าวมันก็มีน้ำเราต้องเอามากรองผ่านผ้าขาวบางอีกทีเหมือนเพรสมันอีกทีเพื่อให้ตัวน้ำในข้าวมันออกมาด้วยไม่งั้นถ้าเอาเฉพาะข้าวเนี่ยก็เสียน้ำไปเยอะครับ
น้ำมันออกจากออกมา แสดงว่าทั้งหม้อนี้อาจจะได้น้ำแค่ ไม่เยอะ
ถังสามร้อยลิตรได้ได้น้ำประมาณร้อยห้าสิบลิตร
กว่าเราจะได้น้ำเพื่อเต็มหม้อแบบนี้โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ปกติทำอันนี้สองถังลงถังนี้ได้อันนึงประมาณร้อยสามสิบอันนี้ทำมาสองร้อยก็ประมาณสองถังทำ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อยากรู้เลยครับลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
โครงสร้างทำประมาณสิบนิดๆครับแล้วพวกอุปกรณ์อีกประมาณหกเจ็ดล้านประมาณนะตัวโรงเนี่ยมี
ฉนวน
ฉนวนทำเป็นฉนวนครับเป็นเมทัลชีทแล้วก็เป็นฉนวนสองอันเพื่อจะคุมอุณหภูมิ
อ๋อ แต่พอตรงนี้มันเป็นกระจกแสดงว่าทิศนี้มันต้องเป็นทิศไม่เหนือก็ต้องตะวันออก
แต่จริงๆก็โดนครับ <laughs> ตอนตอนหน้าร้อนโดนถ้าจะคุมอุณหภูมิต้องไม่เป็นกระจกอยู่แล้วแต่เราอยากให้
โดนอยู่ คนมองเห็น
คนมาเห็นมาได้คนมาผ่านมาเนี่ยดูโรงเราแล้วเห็นว่ามันสะอาดมัน
ครับ
มาตรฐานอะไรเงี้ยคืออยากให้คนเห็นข้างในครับ
ส่วนเครื่องนี้ก็คือเครื่องบรรจุแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องบรรจุขวดครับกรอกทีละหกขวดก็ปิดฝาครับตัวนั้นก็เป็นเครื่องบรรจุกระป๋องมีเครื่องบรรจุกระป๋องด้วยลายบรรจุกระป๋องด้วย
อ๋อ พอระบบได้ที่ค่อยบรรจุแต่นะวันนี้เราไม่มี
วันนี้ไม่ไม่ไม่ได้บรรจุครับมีมีบรรจุเมื่อเมื่อวานวันนี้ไม่ได้บรรจุ
วันนี้เราไม่ได้ อ่าไม่ได้บรรจุ อ่า ในมุมมุมมองกับคนนอกอะครับผมพอพี่บอกว่าเราเป็นบริษัท developer โอ้ยเก่งเราเป็นโรงบ่มเหล้าเราทำเหล้าขายมันมีความรู้สึกหรือมันมีคำพูดอะไรจากคนนอกบ้างไหมครับว่าแบบเฮ้ยโอ้โหทำลายสังคมนี่มอมเมาคน
เอาเข้าจริงไม่ค่อยมีนะเพราะว่าเราเราขายในที่ที่เขาซื้ออยู่แล้วอะเราไม่ได้ไปขายในที่ที่เขาไม่ได้ไม่ได้ขายหรือไปรบกวนการใช้ชีวิตปกตินะครับคือการต้องบอกจริงๆเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยการโฆษณามันทำไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรจริงๆคนที่อยากดื่มเขายังไม่รู้เลยว่าเรามีไม่มี
เขา เออ อ๋อจริง
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคนอื่นเขาจะว่าไม่ว่า
เออว่ะเออทำไมไม่คิดวะขนาดจะโฆษณาให้คนที่ดื่มอ่ะมันยังโฆษณาไม่ได้เลย
เด่นจะดังอ่ะมันไม่มีมันไม่มีอยู่แล้ว ใช่
ฉะนั้นให้คนไม่ดื่มอ่ะมันไม่รู้จักหรอก
เขาก็ไม่รู้จักเราอยู่แล้วไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้วครับเพราะเรามันมันทำคอนเทนต์ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเทียบกับสินค้าอื่นในตลาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ควบคุมหนักมาก
โอ้โหแต่แต่แต่พอมาพูดในมุมนี้มันหมายถึงว่าการจะ go to market หรือการจะขยายธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะไปทาง บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ไม่ง่ายเลย
ครับ ไม่ง่ายครับ
อย่างที่ที่ทางเพจต่อเพนกวินจะจัดงานแดมอย่างนี้ขึ้นมาพี่คิดว่ามันน่าจะพอช่วยผู้ประกอบการกลุ่มนี้ไหมครับ
ก็น่าจะช่วยได้เยอะครับเพราะอย่างที่บอกเราโฆษณาไม่ได้นะเรามีโอกาสได้ขายเนี่ยจริงๆเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย บี ทู ซี ก็ไม่ใช่ตลาดทั้งหมดมันจะมีคนที่ไปดื่มที่ร้านเยอะการที่ทำจัดงานที่มันเป็น
อืม
บี ทู บี เจอกันเนี่ยมันน่าจะทำให้หลายๆร้านนะที่เขาไม่รู้ว่ามันมีเครื่องดื่มประเภทนี้อยู่เนี่ยมีโอกาสมาหาอะไรไปใส่ในร้านเขาเพิ่มได้เพิ่มตลาดลูกค้าเขาได้อะไรเงี้ยครับมีตัวเลือกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนอกจากเครื่องดื่มที่เขามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับคิดว่าตัวนี้คงคงช่วยกันได้ได้เยอะ
สุดท้ายพี่อ๊อฟคาดหวังยังไงกับตลาดสุราชุมชนในประเทศไทยอะครับหรือกระแสสุราชุมชนในประเทศไทย
ก็คิดว่ามันน่าจะโตได้อีกแต่เราก็อยากให้มันเป็น community ที่เข้มแข็งเนอะอยากให้เขาเรียกอะไรตลาดทุกคนที่ทำกันเนี่ยจับมือจับเป็นกลุ่มก้อนกันเรามีประสบการณ์จากตัวคราฟต์เบียร์มาการที่เป็น community เป็นกลุ่มก้อนทำอะไรด้วยกันเรียกร้องกฎหมายด้วยกันทำอะไรด้วยกันเนี่ยมันสามารถไปได้เยอะไปได้ไกลมากกว่าการทำแล้วกระจัดกระจายแข่งกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ไปถึงไหนแล้วมันก็ถึงที่บอกมันเป็นสินค้าที่มันควบคุมด้วย
ครับ
ยิ่งไม่จับเป็นกลุ่มก้อนเสียงมันก็จะเบาลงถ้ายิ่งเป็น
ครับ
community จะเป็นกลุ่มก้อนได้เนี่ยเราน่าจะโตไปได้เพราะว่าในเรื่องวัตถุดิบในเรื่องฝีมือในเรื่องอะไรเงี้ยของคนไทยเนี่ยไม่ไม่ได้แพ้อะไรจากต่างชาติอยู่แล้วความคิดสร้างสรรค์อะไรได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าเรารวมกลุ่มก้อนได้แก้ปัญหาเรื่องการควบคุมกันเรื่องรายได้มีการทำการตลาดได้ที่มากขึ้นได้เงี้ยก็จะทำให้วงการมันโตไปได้อีกเยอะ
อืม ก็วันนี้ที่เราพามาคุยกับพี่อ๊อฟคือเราอยากให้เห็นว่าคนคนหนึ่งถ้าตั้งใจทำอะไรจริงๆอ่ะต่อให้จะไม่มีใครเคยทำมาก่อนต่อให้ภาครัฐจะไม่ได้เอื้ออำนวยแต่ตรงนี้เขาก็จะเล่นอยู่ในกรอบที่สามารถทำได้และการที่มันมีข้อจำกัดเนี่ยแหละมันรีดศักยภาพของคนคนหนึ่งออกมาได้สูงที่สุดเพราะเมื่อไหร่ที่มันมีการสนับสนุนทุกอย่างเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายพอมันง่ายความตั้งใจเราก็จะน้อยฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ก็คืออย่าเอาข้อจำกัดมาเป็นข้ออ้างของการทำไม่ได้ แต่ให้เอาข้อจำกัดมาเป็นแรงผลักดันว่าเราจะทำมันให้ถูกต้องและให้มันดีได้ยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจธุรกิจกลางคืน ใครที่สนใจในเรื่องของสุราชุมชน ใครที่อยากจะรู้ว่าณวันนี้ตลาดแอลกอฮอล์ตลาดกลางคืนมันไปถึงตรงไหนแล้ว เรากำลังจะมีจัดงานที่ชื่อว่า Damn Expo วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นี้นะครับ ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เที่ยงวันยันเที่ยงคืน และอยากบอกว่าต้องลงทะเบียนก่อนเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเราลงทะเบียนก่อนเนี่ยเราจะมีสิทธิพิเศษ เราจะมีหลักสูตรการเปิดธุรกิจร้านกลางคืน ซึ่งไม่เคยมีใครมาบอกก่อนเลยเนี่ย เอามาแชร์ทุกคนกัน เอามาแจกทุกคนให้ไปเรียนรู้ฟรีกัน แต่ต้องมารับสิทธิ์ที่หน้างานเท่านั้น และต้องลงทะเบียนล่วงหน้าด้วย MCC Hall The Mall บางกะปิกับงาน Damn Expo สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปบุกโรงงานในนามโทฟุซังจะกลับมากับเราด้วยครับ อย่าลืมติดตามกัน